สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องราวของเราในวันนี้เริ่มต้นขึ้นที่ AnaWalshe เธอมีอายุ 39 ปี เธอทำงานเป็นผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์ของบริษัท Tishman Speyer เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์ในวอชิงตัน ดีซี ในวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2015 เธอได้แต่งงานกับไบรอัน วอลช์ เขาอายุ 47 ปี พวกเขามีลูกชายด้วยกัน 3 คน อายุ 2 ขวบ 4 ขวบ และ 6 ขวบ พวกเขาอาศัยอยู่ที่โคฮัสซัน แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกาค่ะ และในวันที่ 4 มกราคม ปี 2023 เจ้าหน้าที่ได้รับสายแจ้งความจากเจ้านายของแอนนา ในวอชิงตัน ดีซี ว่าเธอไม่ได้มาทำงานและพวกเขาไม่สามารถติดต่อเธอได้ ซึ่งเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พวกเขากังวลว่าเธอจะตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปที่บ้านของเธอ เพื่อทำการตรวจสอบ พวกเขาพบไบรอันสามีของเธอ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้สอบถามถึงแอนนาภรรยาของเขา เขาบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่า ในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2022 คืนวันส่งท้ายปีเก่า พวกเขาได้ทานอาหารค่ำอยู่กับเพื่อนๆที่บ้านของพวกเขา ต่อมาเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง เพื่อนๆก็ได้กลับออกไป และเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ 1 มกราคม ปี 2023 แอนนาได้บอกกับเขาว่าเธอต้องบินไปที่วอชิงตัน ดีซี ในตอนเช้าเพราะเธอมีงานด่วนเข้ามา ต่อมาเวลาประมาณ 6 โมงเช้า แอนนาได้ออกจากบ้าน โดยเธอได้เรียกอูเบอร์เพื่อไปที่สนามบินเพื่อขึ้นเครื่องไปวอชิงตัน เธอได้ใส่เดรส เสื้อแจ็คเก็ต รองเท้าบูท และถือกระเป๋าพราด้าออกไปตอน 6 โมง 10 นาที และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้คุยกับเธอ ไบรอันตื่นขึ้นมาเวลาประมาณ 7 โมงเช้า และได้ทำอาหารเช้าให้กับลูกๆของเขา และเมื่อเวลาบ่าย 3 โมงเขาได้ฝากลูกๆไว้กับพี่เลี้ยง เพราะเขาต้องไปทำธุระที่อพาร์ตเมนต์ของแม่ ที่อยู่ในสวมสกอต เขาบอกว่าเขาใช้เวลาเดินทางนานกว่าปกติเพราะเขาหลงทาง เขาไม่ได้นำโทรศัพท์ของเขาไปด้วย ซึ่งบ้านแม่ของเขาห่างจากเมืองที่เขาอาศัยอยู่ประมาณ 38.6 ไมล์ หรือประมาณ 62 กิโลเมตรค่ะ จากนั้นเขาเดินทางไปซื้อของให้แม่ หลังจากซื้อของเสร็จ เขาได้นำของไปให้แม่ที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ หลังจากนั้นเขากลับถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่ม ในขณะที่เกิดเหตุไบรอันถูกกักบริเวณในบ้าน เพราะอยู่ระหว่างการรอพิจารณาคดีฉ้อโกงขายงานศิลปะปลอม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้รับอนุญาตให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ซึ่งไม่มีภาพของแอนนาปรากฏเลยที่สนามบิน และ location มือถือของเธอ ระบุว่าเธออยู่ที่บ้านในวันที่ 1 มกราคม และวันที่ 2 มกราคม และในเวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 2 มกราคม โทรศัพท์ของเธอก็ถูกปิดไป เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบรายการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตของแอนนา เจ้าหน้าที่ไม่พบการจองตั๋วเครื่องบินในวันที่ 1 มกราคม และการเรียกอูเบอร์จากแอนนา หรือการซื้อของใดๆเลย ซึ่งไม่สอดคล้องกับที่ไบรอันได้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงเริ่มสงสัยในตัวไบรอัน และเริ่มตรวจสอบเขา เจ้าหน้าที่พบว่าในวันที่ 2 มกราคม กล้องวงจรปิดจับภาพเขาที่ใส่หน้ากากอนามัย และถุงมือยางได้ที่ Home Depot ในรถเข็นของเขาเต็มไปด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาด ทั้งไม้ถูพื้น น้ำยาฟอกขาว แปรง เบกกิ้งโซดา แว่นตา ขวาน และชุดไทเวก เป็นชุดตามที่พิมพ์ขึ้นรูปให้ดูนะคะ เขาจ่ายด้วยเงินสดราคา 450 ดอลลาร์ ต่อมาเมื่อเวลา 5:32 นาทีเขาออกจาก Home Depot กล้องวงจรปิดจับภาพที่เขาถอดหน้ากากกับถุงมือยางทิ้งในถังขยะได้ และต่อมาในวันที่ 3 มกราคมเวลาบ่าย 4:27 นาทีกล้องวงจรปิดจับภาพไบรอันได้ขณะที่เขาขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เขาได้โยนถุงลงในถังขยะและสิ่งที่อยู่ในถุงดูเหมือนจะค่อนข้างหนัก และเวลาบ่าย 4:48 นาทีเขาได้เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งที่ 2 เขาได้นำถุงที่ค่อนข้างหนักไปทิ้งอีกครั้ง หลังจากนั้นประมาณ 5 โมงเย็น เขาเดินทางต่อไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งที่ 3 เขาก็ได้นำถุงที่ค่อนข้างหนักไปทิ้งอีกเป็นครั้งที่ 3 ในวันที่ 4 มกราคมเขาได้เดินทางไปที่ TJ Maxx เพื่อไปซื้อผ้าเช็ดตัว พรมเช็ดเท้า และเสื้อผ้าผู้ชาย วันที่ 8 มกราคมหลังจากค้นหาแอนนายังไม่พบ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจจับกุมไบรอันในข้อหาให้การเท็จทำให้เจ้าหน้าที่เกิดความสับสนและล่าช้าในการค้นหา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการค้นบ้านของพวกเขา เจ้าหน้าที่พบเลือดในห้องใต้ดิน และมีดที่เสียหาย ซึ่งมีเลือดติดอยู่บางส่วนของมีด เจ้าหน้าที่พบว่ารถของไบรอันที่เบาะหลังถูกพับลง และมีผ้าใบผืนใหญ่ปูอยู่ข้างบนเบาะที่พับลง เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบโทรศัพท์คอมของไบรอัน รวมถึง iPad ของลูกชายของเขาด้วย เจ้าหน้าที่พบว่าในวันที่ 27 ธันวาคม ก่อนที่แอนนาจะหายตัวไป ไบรอันได้ค้นหาว่าสถานะหย่าไหนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย และในวันที่ 1 มกราคม เวลา 4:55 นาทีไบรอันใช้ iPad ของลูกชายเขาค้นหาคำว่าใช้เวลานานแค่ไหนร่างกายถึงจะเริ่มมีกลิ่น ต่อมาในเวลา 4:58 นาทีเขาได้ค้นหาทำอย่างไรไม่ให้ร่างกายเน่าเปื่อย ต่อมาเวลา 5:20 นาทีเขาได้ค้นหาวิธีดองศพ ต่อมาเวลา 5:47 น.เขาได้ค้นหาคำว่า 10 วิธีในการกำจัดศพหากจำเป็นจริงๆ ต่อมาเวลา 6:25 น.เขาได้ค้นหาคนที่หายสาบสูญนานแค่ไหนถึงจะได้รับมรดก ต่อมา 6:34 น.เขาได้ค้นหาคุณสามารถทิ้งชิ้นส่วนร่างกายได้ไหม ต่อมาเวลา 9:29 น.เขาได้ค้นหาฟอร์มาลดีไฮด์ทำอะไรได้บ้าง ต่อมาเวลา 9:34 น.เขาก็ได้ค้นหา DNA จะอยู่ได้นานแค่ไหน ต่อมาเวลา 9:59 น.เขาก็ได้ค้นหาสามารถระบุตัวตนบนซากศพบางส่วนได้ไหม ต่อมาเวลา 11:34 น.เขาได้ค้นหาการแยกชิ้นส่วนและวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดร่างกาย ต่อมาเวลา 11:44 น.เขาได้ค้นหาวิธีทำความสะอาดเลือดบนพื้นไม้ ต่อมาเวลา 11:56 น.เขาได้ค้นหาลูมินอลสามารถตรวจพบเลือดได้ไหม ต่อมาเวลา บ่ายโมง 8 นาทีเขาได้ค้นหาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากคุณยัดชิ้นส่วนร่างกายลงในแอมโมเนีย และต่อมาเวลา บ่ายโมง 21 นาทีเขาได้ค้นหาถ้าโยนเสื้อผ้าในที่เกิดเหตุทิ้งจะดีกว่านำไปซักไหม และในวันที่ 2 มกราคมเขาก็เริ่มค้นหาอีกครั้ง เมื่อเวลาเที่ยง 45 นาทีเขาค้นหาเลื่อยตัดโลหะที่ดีที่สุดในการแยกชิ้นส่วน ต่อมาเวลา บ่ายโมง 10 นาทีเขาได้ค้นหาคุณจะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมไหมถ้าไม่มีศพ ต่อมาเวลา บ่ายโมง 14 นาทีเขาได้ค้นหาคุณสามารถระบุศพจากฟันที่หักได้ไหม ในวันที่ 3 มกราคมเขาได้ค้นหาอีกครั้ง ในเวลา บ่ายโมง 2 นาทีเขาได้ค้นหาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเส้นผมของศพ ต่อมาเวลา บ่ายโมง 13 นาทีเขาได้ค้นหาอัตราการย่อยสลายตัวของร่างกายที่พบในถุงพลาสติกเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับศพที่ถูกทิ้งในป่า และต่อมาเวลา บ่ายโมง 20 นาทีเขาก็ได้ค้นหาสามารถใช้เบกกิ้งโซดาในการกำจัดกลิ่นหรือทำให้ตัวหอมได้ไหม เจ้าหน้าที่ได้พยายามหาของที่ไบรอันได้โยนทิ้งไปในตอนที่เขาได้เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ทั้ง 3 แห่ง เจ้าหน้าที่พบว่าถุงขยะถูกเก็บไปและถูกนำไปยังสถานที่สำหรับเผาทำลาย และถุงบางส่วนถูกเผาไปแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาจากถังขยะของอพาร์ตเมนต์ของแม่ไบรอัน เจ้าหน้าที่ตรวจพบถุงขยะ 10 ใบ และภายในถุงขยะใบใหญ่พบสิ่งของมากมายที่มีเลือดจำนวนมาก รวมถึงผ้าเช็ดตัว รองเท้าแตะ ถุงมือ เทป อุปกรณ์ทำความสะอาด ขวาน เลื่อยตัดโลหะ พรม ชุดไทแว็กที่ไบรอันซื้อมาจากโฮมดีโปแจ็คเก็ตสีดำ รองเท้าบูท กระเป๋าเงินพราด้า ชิ้นส่วนของสร้อยคอที่แอนนาใส่บ่อยๆ ซึ่งมีภาพถ่ายยืนยันว่าเป็นของเธอ และบัตรที่มีชื่อของแอนนาอยู่บนนั้น ซึ่งมันตรงกับเสื้อผ้าที่แอนนาใส่เป็นครั้งสุดท้ายที่ไบรอันได้ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ส่งสิ่งของทั้งหมดไปตรวจสอบ พบทั้ง DNA ของแอนนาและไบรอันบนรองเท้าแตะ เลื่อยตัดโลหะ ขวาน และชุดไทแว็ก ทั้งภายในและภายนอกชุด ซึ่งหลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่ไบรอัน ตามเอกสารของศาลในปี 2016 ไบรอันเขาได้ขายภาพวาดแอนดี้ วอร์โฮลซึ่งเป็นของปลอมให้กับรอน ลิฟลิน ซึ่งเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นแกลเลอรี่แอนดี้ วอร์โฮลที่ใหญ่ที่สุดในโลก แอนดี้ วอร์โฮลเขาเป็นจิตรกรชาวอเมริกาที่โด่งดังมากในทศวรรษที่ 20 ภาพวาดของเขาจะเป็นแนวป๊อปอาร์ต ทั้งภาพวาด ภาพถ่าย ภาพพิมพ์ ผลงานของเขาเป็นหนึ่งในผลงานภาพเขียนที่มีราคาแพง เขาได้เสียชีวิตลงในปี 1987 ค่ะ ไบรอันได้ขายภาพวาดบน eBay ในราคา 80,000 ดอลลาร์ ตามบันทึกของศาลภาพเป็นภาพที่เขาขโมยมาจากเพื่อนในเกาหลีใต้ เขาบอกเพื่อนว่าเขาจะขายภาพวาดให้เพื่อน แต่เมื่อเขากลับมาถึงสหรัฐอเมริกา เขาไม่ตอบข้อความเพื่อนคนนั้นอีกเลย ดังนั้นไบรอันจึงถูกจับในคดีฉ้อโกง ยังมีรายงานว่าไบรอันเขาได้ขโมยเงินของพ่อเขาไปเกือบ 1 ล้านดอลลาร์ และเมื่อ 9 ปีที่แล้วในปี 2014 แอนนาได้เข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ว่า แฟนของเธอไบรอันขู่จะฆ่าเธอและเพื่อนๆของเธอด้วย แต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะแอนนาได้ปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ พวกเขาจึงทำอะไรไม่ได้และปล่อยผ่านไป ก่อนที่แอนนาจะหายไปเธอพยายามจะขายทรัพย์สินต่างๆของเธอ เธอกำลังวางแผนจะย้ายไปอยู่ที่วอชิงตันดีซี และเธอมีอสังหาริมทรัพย์อีก 4 แห่งที่เธอเป็นเจ้าของ โดยมีมูลค่าอยู่ที่ 2.8 ล้านดอลลาร์ หรือเป็นเงินไทยประมาณ 96,230,000 บาท ในวันพุธที่ 18 มกราคมปี 2023 ไบรอันถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ในข้อหาฆาตกรรมแอนนา และข้อหาทำร้ายร่างกาย แต่ไบรอันได้ปฏิเสธข้อกล่าวหา เขาบอกว่าเขาไม่มีความผิด เจ้าหน้าที่ยังไม่พบแอนนานะคะ แต่พวกเขาเชื่อว่าไบรอันได้ทำร้ายร่างกายแอนนาจนเสียชีวิต ทนายของไบรอันกล่าวว่าเขามีปัญหาทางสุขภาพจิต ในบันทึกของศาลแสดงให้เห็นว่าไบรอันมีปัญหาตั้งแต่วัยเด็ก และมีประวัติการดูแลด้านจิตเวชมาอย่างยาวนาน เจ้าหน้าที่ยังพบโน้ตที่แอนนาเขียนบนกล่องแชมเปญก่อนที่เธอจะเสียชีวิตว่า ว้าว 2022 1 ปีแล้วสินะ และตอนนี้เรายังอยู่ที่นี่และอยู่ด้วยกัน เรามาทำให้ปี 2023 เป็นปีที่เยี่ยมที่สุดกัน เรามาเป็นผู้สร้างชีวิตของเรา สร้างความกล้าหาญ ความรัก ความเพียร ความเห็นอกเห็นใจ และมีความสุข รักจากแอนนา จากข้อความแอนนาเธอตั้งตารอปี 2023 มาก แต่เธอไม่มีโอกาสได้อยู่ถึงปี 2023 เลยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าแอนนาน่าจะถูกฆาตกรรมตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2022 หลังจากที่เพื่อนๆกลับออกไปจากบ้านเธอค่ะ และเจ้าหน้าที่ยังพบกระดาษที่แอนนาได้เขียนถึงไบรอัน แขวนอยู่ตรงผนังของบ้านว่า ไบรอัน ฉันรักคุณ คุณเป็นเหมือนเพื่อน เป็นคู่ชีวิต เป็นคนตลก เป็นความรัก เป็นคนเก่ง คอยสนับสนุน มีความกล้าหาญเป็นแรงบันดาลใจ มีคุณค่าสำหรับทุกสิ่ง รักคุณเสมอ แอนนา และแม่ของแอนนาวัย 69 ปีได้ให้สัมภาษณ์ว่า ฉันแค่หวังว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่ อยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ยังมีชีวิต เพราะนั่นเป็นความหวังเดียวของฉัน ฉันคิดว่าเธอออกไปที่ไหนสักแห่งเพื่อหนี บางทีเธออาจจะเบื่อกับทุกอย่าง นั่นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของฉันเท่านั้น ฉันยังไม่รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าหลักฐานมากมายจะชี้ว่าสามีของเธอถูกกล่าวหาว่าฆ่าและแยกชิ้นส่วนของเธอก็ตาม เธอยังได้กล่าวถึงไบรอันต่อด้วยว่า ฉันไม่เคยเห็นเขาโกรธหรือโมโหเลยสักครั้ง เพื่อนของแอนนาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า แอนนาเธอเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอด เธอประสบความสำเร็จเสมอ เธอเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด เธอเก่งไปซะทุกอย่าง เธอเป็นคนดี และเธอรักลูกๆของเธอเป็นอย่างมากค่ะ และลูกทั้ง3คนของพวกเขาอยู่ในความดูแลของกรมสวัสดิการเด็กและครอบครัวของรัฐแมสซาชูเซตส์ค่ะ ไบรอันถูกฝากขังในรัฐแมสซาชูเซตส์เพื่อรอการพิจารณาคดีค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมยังไงพิมพ์จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ